กราบสวัสดีพี่น้องบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้อง มื้อนี้ก็ลูกชายก็อยากกลับเมื่อหาแม่แล้วพี่น้องคิดฮอดแม่แล้วเพิ่นว่ามาพี่รวย
หนูอยากนอน
ฮะ
หนูอยากนอนคือ
<laughs> ยายมงคือสบายดีบ่ลูก
อืม
เร็วๆอ่าสบายดีบ่ลูกคนเก่ง
บายบาย
เออบอกว่าลูกลูกบ่ห้ามคิดฮอดแม่อยู่บ่
คิดอยู่
คิดฮอดแม่บ่ลูก อืมมื้อแลงบ่ห้ามสินอนไผมื้อแลง หึบ่ลูกบอกว่าลูกดูฮะ
บ่เป็นชื่อเธอจะไป
ฮะ
บ่เป็นชื่อเธอจะไป
บ่ มื้อแลงบ่ห้ามสินอนนำไผ
นอนนำบทเจ้านั่น
อืมมาทำคิดฮอดแม่คิดอยู่บ่ลูก
คิดนออยู่
คิดฮอดย่าอยู่ซะ
บอกคิดนอนะนั่น
<laughs> คิดฮอดนายแอมอยู่บ่
บอกคิดนอ
หามีฮอดได้ป่ะจ๊ะคิดฮอดแต่ย่านะ
อืม คิดนอไม่คิด
บ่ลูก ฮะฮะฮะ บ่ หาอย่าไปใกล้ดิลูก อย่าบังกล้องดิ
มันก็
ฝนตกพี่น้องบ่ได้ไปไสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตัดลักหัวไว้แต่เช้าฝนตกแล้วก็ ตกทั้งฝนทั้งลมพี่น้องหากับเขามาบ้านเขามาหาลูกชายพี่น้องญาติลูกชายให้ เพราะว่าอยู่น้ำเอื้อยพี่น้องมื้อนี้แม่เฒ่าก็จะไป ห่อข้าวต้มอยู่งานบุญพี่น้องงานบุญแจกข้าวแล้วก็ อยู่กับเอื้อยเป็นสองคน หากินข้าวยังลูกมื้อนี้
มันขึ้นเรา
อืมกินแล้ว
ก็เจนให้กินขนมได้
กินขนม
อืมหนูยังไม่อิ่ม
เออ ลุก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 ยืนลุกยืน
หนูยังไม่อิ่ม
ยังบ่อิ่ม
อืมขนม
เออ
บักแยกมึงอ้วนเนี่ยบักแยก
น่า อยู่ดื้อที่ลูก ตอนนี้ก็ ค่ำประมาณ <coughs> หกโมงพี่น้องตอนนี้อยู่บ้าน
เออ
เพราะว่าบ่มีฮอดแสงแดดพี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
หายใจดื้อก็ลูก ฝนตกพี่น้อง น่า
เวลาที่จะ
กินแต่ขนมพี่น้องข้าวบ่ค่อยกินลูกก็ดิพี่น้อง
ไปก็อืม
อาศัยว่ายั่วขนมพี่น้องบางเทื่อก็ถามหาแม่บางเทื่อก็ให้พี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยก็ห่าง บ่ทันพอห่างแม่นะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็คิดอีต้นลูกพี่น้อง
อย่างมึงคือ
หามญาติมงกือบ่ลูก
อืม
หามจะไปจับกันเด้อ
อืม
นั่นแหละ
อืม บ่เป็นไงเขาอยากจะจะเกลือเด้อ
ฮะ ฝนตกพี่น้อง แต่ว่าตกพอเป็นฝอยๆพี่น้องพอดีไปยากมายากพี่น้องเลย ครึ้มเบิดทีบเลยพี่น้อง
บ่เป็น
โดย
เป็นกระแจ
ฮะ
กระแจ
หมูเตียยังลูกไม่พอบังด้วยฮะ เออ แต่ห้ามกินข้าวยังมื้อนี้บอกป้าลุงด้วยลูก
กินก่อนเด้
ห้ามกินกับหยัง
กินกระด้งกับกล้วย
กินกับหมกต้มกับหมกกล้วย กระต้มมันใส่ลูก
บอกกินเขาร้าย
เลย
ให้เขาอ้วน
ฮะ ห้องไผ่นี่นะลูก
คือเขาดีแล้ว
ปืนหามห้องไผ่นี่ห้องไผ่นี่นะ
ของคอย
ห้องนอนไผ่ลูก
ของไป
ห้องห้องน้องแว็ก
ไป
ฮะ
มือแล้วใหญ่
เอ้ยฝนตก บ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ย กะ ฝนตกกะถ่ายแบบ รีวิวแถวเดินแถวเฮือนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง กะขอบคุญขอบคุณเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมาเป็นกำลังใจ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะทางขอนแก่นทาง
บอเบ้
อุบล
บอเบ้
ทางนนท์ทางสารคามร้อยเอ็ด กรุงเทพมหานครทุกๆจังหวัดพี่น้อง
บอเบ้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วย สวัสดีบ่ลูกอีก
สวัสดีว่าดู
อ่าคนเก่งนั่นน่ะแหละลูก น้องไปซ้ายพี่น้องฝนตกบ่ได้มีหยังแบบ เป็นตาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะพี่น้องเนาะก็ ก็เพราะว่าวิวก็บ่ค่อยขึ้นพี่น้องในช่วงนี้ก็เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายไสพี่น้อง ก็บ่มีคอนเทนต์แบบใดพี่น้องเพราะว่าบ่เป็นก็เป็นคนอยู่ ว่าอยู่ผู้เดียวก็ว่าแม่นพี่น้องเฮ็ดแบบว่า แม่นางแว็กเพิ่นก็ทำการทำงานพี่น้องก็เลยบ่ได้มีแบบ เฮ็ดแบบเป็นครอบครัวแบบเฮ็ดคลิปแบบ เฮ็ด เวลาการอยู่การกินลงพี่น้องเพราะว่าอยู่โตผู้เดียวบ่เว้นพี่น้องก็เลยทั้งจับกล้องทั้งถ่ายพี่น้อง บางทีก็ เอฟ ซี ก็บ่ตัวใดบ่น่าเบิ่งก็ ก็เข้ามากดไลค์ให้นี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องบ่เว้นก็ดิ ก็อยากก็อยากมีแบบเป็นตาหน้าเบิ่งหน้าส่งให้พี่น้องเบิ่งแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่มีพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีการมีงานปานใดพี่น้อง <laughs> บ่มีงานแต่งเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็มีแต่งานบุญพี่น้อง งานบุญมื้อนี้บ่เป็นก็สิได้ไปซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยซอย ผักลาบผักก้อยซอยจุคือเก่าพี่น้องโดย ฝนตกลูกอย่าเข้ามาใกล้ ฝนตก
ลูกชายกับลูกชาย ลูกชายกับเป็น
ใช่ลูก
ลูกชายกับเป็น
ฮะ
ลูกชายกับเป็น
มาใส่รถบ่ทำเด้รถบ่ทำได้ลูก
ชาย ฮะ
รถจะได้ลูก
นั่น ไปเท้าดีๆ
อืม
อ่ะ เด็กดีใจอยู่ว่ะ
ฮะ
ดีใจอยู่
ใส่ลูก
เกิดหมูงาม นี่มีเกมอยู่น้ำ
ฝนตกลมหนาว
มันฝนตกของมึงเด้อบอกแวบอืมไอ้แวบบอก
โดย หึ
ไอ้แวบบอก
ใส่ลูกเล่นในแม่รถเจ้านะลูก
ไอ้แวบบอก ฮะ
เล่นในแม่รถเจ้านะ
เยอะอยากไม่ใช่ใช่ฝนตก
กระสอบดำบ่เป็นกระสอบข้าวพี่น้องกระสอบงิ้วพี่น้อง เอามาตั้งแต่บ้านพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำหลบทาง
แกะมาตั้งแต่ปีกายนี่บ่ทันได้ยัด
หลบมือ
ว่าสิยัดพี่นี่มันแม่น้องเอ้ยก็ไปทำงานพี่น้องเมื่อทำงานนำแม่ใหญ่เขียวก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
บอเวน ยังรถไม่เป็น
จักปีได้เลยพี่น้องเอ้ย
บอเวนสายลูกเอ๋ย
โดยบ่ทำเล่นรถบ่ลูก
หลบมือ
ค่ำเลยแล้วนี่ลูก
ถามเสียง ไม่ยังไม่ทำอยู่
โดย โทรทัศน์ก็เบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กูตัดมึงบ่ได้มาดู
สงสัยจานดาวเทียม มันเบิดอายุการใช้งานพี่น้องเพราะว่าเบิ่งบ่ได้
บอเวนเดิน ดี
โดย ฝนมื้อนี้ก็คือสิตกไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะ แถว ขอนแก่นก็น่าสิตกพี่น้อง เบิ่งก็คือแถวขอนแก่นแถวอุบลนี่แถวเขต อำนาจนี่คือสิตกพี่น้องเพราะว่า เบิ่งอาการครึ้มๆคือสิตก ทั่ว ทั่วหลายเติบพี่น้อง เพราะว่ามันมันครึ้มเขาเอิ้นเขาบ่เอิ้นว่าฝนเด้พี่น้องเขาเรียกว่าพายุเข้าพี่น้อง ทางบ้านทางฝั่งลาวแบบนี้ คนโบราณเพิ่นเว้า ถ้าเป็นฝนตกนี่ สิตกมาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีแล้วก็สิเซาคือว่าฝนตกพี่น้องอันนี้ก็ใส่แต่เว้นบ่พี่น้อง ถ้าเอาค่ำแบบแบบว่าตกบ่แห้งอะนะพี่น้อง ตกบ่แห้งก็เลยเรียกเอิ้นพายุ อีกอย่างก็มีลมนำพี่น้องเว้นนี่ลมแห้งพี่น้องเว้นนี่อยู่เถียงนาแต่ว่า ผู้ข้าก็เลยมาสากแบตไว้อยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องตอน เมฆไหลพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง จะได้ขอบบุญขอบคุณเนาะทุกท่านที่มี กำลังใจ ที่มีน้ำใจมีความเมตตาให้บ่าวเบนและ ลูกชายพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ พอให้บ่าวเบนเฮ็ดคลิปสู่ต่อไป พออยู่นำ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพี่น้องเอ้ยคันสิไปหาเงินหาอยู่อยู่ไทยก็ ไปยากมายากพี่น้องบางเทื่อก็รอให้ด่านเปิดพี่น้องเอ้ย ก็ก็มีแต่ผู้ให้กำลังใจว่าให้ท้อบ่ให้ท้อพี่น้องเอ้ย บ่ให้ท้อให้ถอยว่าให้สู้
เดี๋ยวกินจ้าโดดนี่
บางเทื่อคนเรามันก็อยากสู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นทุนชีวิตเราก็
แต่กินจ้าหลุด
เรื่องเฮ็ดบัตร
โบเบนแกกินเดินหลุด
การเราเล่นโทรศัพท์ก็ต้องใช้บัตรเติมเงินพี่น้องบ่เราก็ต้องใช้เบิดมื้อละบัตรมื้อละบัตรพี่น้อง
โบเบนโดดเฮา โบเบนบังมือโดดเฮา
แต่ว่า
โบเบนโดดเฮา
ก็ยังใครที่แม่น้องแวก็ ทำงานให้พี่น้อง อย่าไปแข่งฝนลูก
มูเอาโดด
เงินเดือนเพิ่นก็ได้มากอะ ให้ค่าบัตรเติมเงิน แล้วก็ ค่าขนมลูกพี่น้อง แต่บางทีบ่าวเบนก็คิดอยากไปทำงานพี่น้องบ่อยากให้เมียมา มาลำบากเพื่อว่า ผู้เดียวพี่น้อง
อย่าได้โย
อยากให้ลูกให้เมียแบบอยู่เย็นเป็นสุขคือ พอได้ใช้ได้จ่ายแหน่คือบ้านคือเมืองเขาพี่น้องเอ้ย ก็ปลูกมันก็ปลูกมันลองเบิ่งพี่น้องจักสิได้ส่ำใดแต่ว่ามีทุนบ่าวเบนก็อยากลงเฮ็ดเป็นการเกษตร ลองเบิ่งพี่น้องอยากขุดบ่อเลี้ยงกบแล้วก็บ่อเลี้ยงปลาดุกพี่น้องเอ้ยความคิดไว้ ถ้าถ้าบ่ได้ไปทำงานไทยก็คือคิดอย่างเดียวเลยพี่น้องแต่ว่าก็อยากได้เงินมาลงทุนพี่น้อง เฮ็ดบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเค็งเลี้ยงหอยพี่น้องปลูกเครื่อง
ได้เปียกเบิด
ในดินนา
กันได้ก่อยเปียกเบิด
เพื่อเป็นการหารายได้ที่ใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันพี่น้อง
กันได้เขาเปียกเบิด
โดย แต่ได้ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่องบ่าวเบน บ่ว่าสิเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
Happy birthday to
เบิดสุผู้สุคน
you Happy birthday to you
บ่ว่าทั้ง
บอเบ้
ภายในประเทศและต่างประเทศ
บอเบ้บอเบ้
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามา
บอเบ้ บอเบ้ Happy birthday to
เป็นกำลังใจ โดยปีหน้าบ่เลยลูก
you Happy birthday to you หมูกินเค้กยังไม่อิ่ม
นะเข้ามาลูกอย่าไปแกล้งฝน ฮะ
หมูกินเค้กยังไม่อิ่ม
ก็พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังน่าเบิ่งน่าชมก็ขอโทษขออภัยในเอฟ
บอเบ้หมูกินเค้กยังไม่อิ่มบอเบ้เอ้ย
ซีทุกท่านเด้อพี่น้อง ก็ฝนตกบ่ได้ไปทางทางใดพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หายไปทางใดดอกพี่น้อง ก็พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีพี่น้อง
สวัสดี